เพราะจริงๆมันมาจากธรรมชาติปะคะ
ควรค่ะ ใช่ค่ะ พวกสารเหล่านี้เราเราใช้คำว่าสารนำหน้าก็จริง แต่ว่าจริง
โอเค
ๆ แล้วก็คือ extract มาจากธรรมชาติดีๆนี่เอง
คนที่ทำในวงการ sourdough ส่วนใหญ่ก็จะแบบฉันน่ะ love ในการทำ artisan มาเลยพอมาใช้อย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าคุณปลอม
ถ้าขนมปังที่คุณทำอ่ะมันไม่ได้เป็น pure sourdough อ่ะ
อืม
ก็ไม่ควรที่จะไป marketing ตัวเองว่าอย่างนั้น
เวลาทำขนมปังอ่ะมันมันจะมาพร้อมกับเชื้อราอะไรมันมีตัวไหนที่มันมันมันสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ออกมันจะเป็นขนมปังเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆเลย
แน่นๆเวลาเสิร์ฟต้องแบบสไลด์แผ่นบางๆเพราะว่าถ้าสไลด์หนาก็คือไม่ต้องกินไม่ต้องกินฝืดฝืดคอ
อ่าอ่านึกออก อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แค่เห็นเห็นก็ฝืดคอแล้วก็คำถามมหาชนเหมือนกันว่า
อ่า อ่าตัวนี้
อยากทำขนมปังลายขนมปัง dark rye อะไรอย่างเงี้ยคืออยากอธิบายว่าแป้งลายอะมันก็มีแค่สีเดียว
อ่า
อืม
ค่ะไอ้ส่วนที่ทำให้มันเป็น dark rye อ่ะมัน
อ่า
อืม
คือนี่ค่ะพระเอกของเรา
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านชมิตนะคะเป็นร้านขายอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบของเบเกอรี่นะคะขอแนะนำเลยเชฟฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟฝ้ายเป็นเชฟประจำอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคขอแนะนำตัวเองนิดนึงก่อน
ชื่อเชฟฝ้ายค่ะ ดูแลขายของเป็นเชฟด้วยเป็นเซลล์ด้วยค่ะ แล้วก็เป็น Head of R and D ของชมิตค่ะ
โอ้โอเคเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาขอความรู้เรื่องอะไรคะเชฟปุ๊ก
อื ม อืม คือวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราอยากจะขอเจาะลึกเกี่ยวกับพวก Bread Improver ค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่อง
ค่ะ
Bread Improver เนี่ยขอความเห็นนิดนึงค่ะคือบางคนเนี่ยในปัจจุบันนี้บางทีเวลาทำขนมปังอ่ะก็จะรู้สึก
ค่ะ
art มากเลยแล้วก็ anti bread improver เพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของจริงมันไม่ใช่ฝีมือขอความคิดเห็นตรงนี้จากเชฟฝ้ายหน่อยค่ะ
อันนี้ขอปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะว่ายังไงยังไงก็ต้องใช้ฝีมือใช้ประสบการณ์ในการทำขนมปังทุกครั้ง มีปัญหาให้เราแก้ทุกครั้งค่ะ
อืม
ทำขนมปังในหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าฝน เราก็ต้องปรับไปเรื่อยอะค่ะทำขนมปังยังไง ไม่ว่าจะใช้ premix ใช้ improver ช่วยอะไรยังไงยังไง
เนาะมันต้องใช้
ได้ใช้ฝีมือแน่นอนค่ะใช่
ใช่เพราะว่าคือเราอ่ะเป็นคนทำขนมปังเหมือนกันเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมันมีอะไรให้ลุ้นทุกครั้งที่ทำนะเพราะว่าการขึ้นของยีสต์ก็ไม่เหมือนกันแต่ละวันไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
ใช่
ยีสต์ยิ่งเราไปใช้ยีสต์ธรรมชาตินะมันก็ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้
อืม
ใช่ค่ะ
ยเพราะฉะนั้นน่ะเขาเรียกว่าอย่าอย่าไปรังเกียจวันนี้เราเรา
อย่าไปตั้งแง่เขา
ใจไปตั้งแง่กับเขาว่าแบบอุ้ยมันไม่ใช่ฝีมือมันไม่ไม่อะไรเพราะจริงๆมันมาจากธรรมชาติปะคะ
ใช่ ใช่ ควรค่ะ ใช่ค่ะ พวกสารเหล่านี้เราเราใช้คำว่าสารนำหน้าก็จริง แต่ว่าจริง
โอเค
ๆ แล้วก็คือ extract มาจากธรรมชาติดีๆนี่เอง
อ๋อก็คือดึงออก
บางตัวมันก็เป็นจะ
ใช
มา
เป็นพวกกรดผ่ลไม้อะไรพวกนี้เอามาทำเพราะส่วนใหญ่มันก็คือเป็นหลักหลักการของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมีการจับพันธะของนู่นนี่นั่นถูกไหมคะมันมันถึงออกมาแต่เราเรียกคำว่าสารเสริมเพราะมันเป็นคำว่าสารเสริมปุ๊บคนก็เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
anti ว่าเป็น chemical แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ถูกค่ะ
base มันมาจากธรรมชาติ
ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เหมือนอย่าง ตอนนี้มันก็จะเป็นเทรนด์ว่าคนชอบลองใช้แป้งจากต่างประเทศ
อืม
หลาย ๆ ยี่ห้อเอามา blend กันต่างๆนานา
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าจะมีความคิดฝังหัวว่าอุ้ยแป้งในประเทศไทยมันมีสารเสริมนะอะไรเงี้ยซึ่งสารเสริมในแป้งไทยก็มันก็คือ
อ่า
ascorbic acid ก็คือวิตามินซี
อ่าใช่
อ๋อ
ถ้าเราถ้าเรามีมะนาวในบ้านเราบีบใส่ก็ได้แต่มะนาวมันเป็นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ อืม อ่า
อืม
มันก็อาจจะส่งผลให้เนื้อ dough เราอะแฉะขึ้นหรืออะไรใดๆ
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นใส่เป็นผงอะยังไง
ใส่ในแป้ง
อืม
มันไม่มีผลกับ
อ่า
hydration ใน dough
อือหือเพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวหนึ่งนะคะที่ว่าเราก็เกิดความสนใจขึ้นมาแล้วเลยเราต้องเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจให้มาที่นี่ตัวนั้น
ใช่ค่ะ
format เนาะ
มันก็จะมีไปดูมันจะมีทั้ง
format
Free Mat มี
ฟรีแมท format
ค่ะ
Format มีที่
อ่าฮะ
ค่ะ
นี่มีสารเสริมสำหรับขนมปังเยอะใช่ไหมคะมีกี่ตัวเอ่ย
ค่ะโดยโดยหลักเนี่ยค่ะแถวบนแถวบน
อ่าฮะทางนี้ทางนี้
ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเริ่มต้นจากตัวแรก Erect Frost อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตัวยีสต์เนี่ยมีความ stable เวลาที่เราต้องเอา dough ของเราอะไปแช่แข็งจากชื่อ frost ก็คือก็คือแช่
อืม
อ๋อโอเค
อ๋อหมายถึงว่าเอา dough ไป frozen
ใช่ค่ะอย่าง
คือตัวนี้อ่าฮะ
ค่ะอย่างเช่นสมมติว่าอยากดำเนินธุรกิจขายเอ่อครัวซอง Danish อะไรพวกนี้หรือว่าพวกบริษัท
อื ม
โอ อี เอ็ม ทั้งหลายที่แบบทำเป็นแบบแบบ
อ่า
pre-bake อะค่ะ
อ่า
แล้วเราต้องเอา dough เราไปแช่แข็งเนี่ยอะถ้าใส่ตัว
อืม
Erect Frost เข้าไปเนี่ย ก็จะช่วยทำให้ bake stable แล้วก็ทำให้ยีสต์ทำงานอย่างเสถียร
อ่าฮะ
ค่ะ ก็คือช่วยลด loss อะค่ะก็มัน
โอเค
อืม
waste อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว texture มันก็จะเหมือนเดิมด้วยถูกไหมคะตัวนี้คือตัวแก้ปัญหาตัวนั้น
เหมือนเดิมค่ะก็จะสามารถแช่ได้นานขึ้น
โอเคแล้วอีกตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
Freemat ตัวเนี้ยสนใจมากเลยเพราะว่าพอเราเราเคยเอาไปใช้แล้วพอไปใช้แล้วอบขนมปังมาแล้วมันเหี่ยวมันย่นอะไรเงี้ยพอใช้ตัวนี้ไปอุ๊ยแต่งตึงเชียว
ค่ะ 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 ใช่ค่ะตัวตัว
อ่าฮะ
Freemat กับ Format จะจะคล้ายกันค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่า
อ่า
ค่ะ
ตัว Format เนี่ยเขาจะมีรสชาติในตัวแต่ Freemat เขาเขาไม่มี
ไม่มีรสเลย
แปลว่า Format มีรสเปรี้ยวนิดนึงหรือเปล่าฮะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ๋ อ
ก็เป็น bake stable แล้วก็ให้ volume เหมือนกันค่ะคือ
อ่า
คือสมมติในกรณีที่บางคนยังไม่ค่อยมีความชำนาญในการ shaping หรืออะไรเท่าไหร่หรือว่าผู้ประกอบการธุรกิจขนาดใหญ่ที่แบบ staff มี
อ่า อืม
มีคนเยอะมาก
rotation เออเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวอะไร
แต่เราอยากให้ทุกอย่างอ่ะมันเท่าเท่ากันหมดอ่า
ใช่ค่ะ ก็คือเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์พวก
ใช้ตัวสองตัวนี้ใช้ได้ก็คือคุณสมบัติคล้ายๆกันเลย
จริงๆแล้วคุณสมบัติใกล้กันมากใครค่ะ
ใกล้กันมากอือหือ
แค่ว่ามีมีกลิ่นรส
ใกล้ๆกันอยู่ที่แบบ มีรสกับไม่มีรส
อ่าจำง่ายๆนะฟรีคือ
อืม
ฟรีก็คือไม่มีรสใช่ค่ะ
ไม่มีไม่มีรส
ซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักแป้งหรือเปล่าคะเราคิดอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ไม่เกินสองคือเราจะมี range ให้ลูกค้าใช้ค่ะ เราจะเราจะไม่ไม่
ค่ะ
fix
อ่า
แล้วแต่ความใจป้ำของลูกค้าเลย
โอเค
ค่ะ
ว่าอยากจะผสมค่ะ
อยากใส่เท่าไหร่
แต่ว่า
เนี่ยฮะ
โอเค
แต่ว่ามันจะมี limit maximum อยู่นะ
โอเค
ค่ะ
ว่าห้ามเกินเท่าไหร่
ค่ะใช่
อ่
ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาเราใช้ตามที่เขาให้มาแล้วเนี่ย
า อืม
ขอให้ใช้ไม่เกินเนี่ยยังไงก็ปลอดภัยเพราะว่าเขา
ใช่ค่ะ
อืม
ได้คิดมาแล้วเขาได้ผ่านการ
ใช
อืม่
วิจัยมาแล้วจากทาง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ยุโรปเนาะเพราะส่วนใหญ่ก็คือของที่นี่จะมาจากเอ่อ
อืม
เรานำเข้าจากเยอรมันค่ะใช่ค่ะ
เยอรมัน อืม
อืมทุกอย่างคือจะเป็นของนำเข้าหมดเลยนะคะ
ด้วยความ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราเป็น distributor ค่ะ
โอเค
อันนี้ยอดฮิตเลยแล้วกันค่ะ ช่วงนี้ใครๆก็อยากทำ sourdough เนาะ
อ่า
Fertig Säure
ค่ะ อ่าตัวนี้นะ
ค่ะ Fertig Säure
คะ
ปกติ
ค่ะแล้วก็ด้านนี้
อ่าฮะ
สวีทซาวเวอร์
สองตัวเนี้ย เขาเป็น starter ที่ถูกขึ้นจากแป้งต่างชนิดกัน
อืม
อื ม
wheat sour เนี่ยก็คือเป็น starter ที่เลี้ยงด้วยแป้ง wheat ใช่ค่ะส่วน
อ่า
Ferti Sour เนี่ยก็เป็น starter ที่เลี้ยงด้วยแป้งไรย์
ไร
ฉะนั้นพอเราจะเอามาทำขนมปัง
อ๋อ
sourdough ที่เป็นไรย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมาะที่จะใช้ Ferti Sour
อ๋อ
ค่ะ ถ้าเราจะทำ sourdough ที่เป็นแป้ง wheat อ่ะเราก็ใช้ค่ะ
อ่าฮะโอเค
เราจะเอาไปใช้แทนเลยได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาถูกทำให้แห้งมาแล้วแล้วมันก็เลยสิ่งมีชีวิตที่มันหลงเหลืออยู่ในนั้น
อืม
มันไม่ได้มีปริมาณมากพอที่จะทำให้เขา active อะค่ะ เราก็ใส่ยีสต์เข้าไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะค่ะ
วิธีการใช้ก็คือใส่ลงไปพร้อมแป้งเลยไม่ต้องไปสตาร์ทเขาก่อน
ถ้าสูตรที่ทางชมิตจะสอนให้ทำนะคะ มันจะมีสองแบบค่ะ
ค่ะ
มันจะมีแบบเอาไปเลี้ยงเพื่อเลียนแบบ
ให้โตก่อนโอเค
ค่ะ
อืม
คือเหมือน pre-ferment อะเหมือนเราทำ
ค่ะ
อ่าอ่า
poolish
อ๋อโอเค
ใช่ใช
เป็น poolish ที่
่
อ่า
ใส่ wheat sour
ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะโดยมากบางคนเวลาทำบาเก็ตเขาชอบใช้
ค่ะ
สูตรที่มันมี poolish ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าฮะ
ถ้าเราไม่ใส่
ใช่
wheat sour อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแค่ pre-ferment ที่
อือหือ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอ่ะไม่ได้มีอะไร
อืม
อืม
พิเศษ
อืม
ใช่
พอเราพอเราใส่ผง wheat sour เข้าไปปุ๊บ
อืมมันก็จะดูแบบว่าเออ
เอ้ย มันมีรสชาติมีกลิ่นค่ะ มันคือ
โอเค
กลิ่นของ starter อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็มาครบค่ะ
อ๋อ คนที่ทำในวงการ sourdough ส่วนใหญ่ก็จะแบบฉันน่ะ love ในการทำ artisan มาเลยพอมาใช้อย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าคุณปลอม
ใช้คำนี้ก็เกินไปค่ะ
อ่าใช่ไหม
เกินไปคือคือเราเข้าใจแหละมันมันจะมีทุกอย่างมันมีสองด้านเนอะคน extreme คนตรงกลาง
อ่า ใช่ใช่
ในหลาย ๆ ประเทศ
อืมค่ะ
ค่ะ
เขาก็ยอมรับได้กับการทำ sourdough ที่ใส่ยีสต์นะคะ
อืม
เพียงแต่ว่า
อ่า
มันมีเปอร์เซ็นต์กำกับว่ายีสต์ห้ามเกินเท่านี้นะ
อ่า ยังไงอะคะยังไงคะ
ถ้าสมมติว่ายีสต์มันเกินอะเราก็เรียกมันว่าเป็น hybrid dough เพียงแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้อง
อ่า
educate คนทานแล้วก็คนขายก็คือ
อืม
ถ้าขนมปังที่คุณทำอะมันไม่ได้เป็น pure sourdough อะ
อืม
ก็ไม่ควรที่จะไป marketing ตัวเองว่าอย่างนั้น คือที่ที่ต้องการให้ตรงไปตรงมากับลูกค้าเพราะว่าบางทีลูกค้าแพ้ยีสต์
อืม อ่า
อืม
แปลว่าห้ามใช้เลย
อืม
หรือว่าลูกค้าแพ้กลูเตนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะมาหลอกลูกค้าว่า เอ้ย แพ้กลูเตนกินขนมปัง sourdough ได้นะ ก็ไม่ควร
อ่า
เพราะว่า sourdough หลักการที่คน
อืม
กินแล้วรู้สึกสบายท้องหรืออะไร เพราะว่าเขาช่วยย่อยกลูเตนไปในปริมาณที่มากแล้วแต่ว่า
ไปแล้วอ่าแต่ยังเหลืออยู่
ใช่เพราะว่ากลูเตนคือโครงสร้างค่ะ
ยังมี
มันไม่มีทางที่มันจะไม่มี
อ่า มันไม่มีทางที่มันจะสลายไปทั้งหมดได้ไม่งั้นมันก็จะได้ไม่ไม่มีความยืดหยุ่นของขนมปังเลยโอเค
อ่ะถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำขนมพวกนี้เขาถึงจะต้องมีวัตถุดิบระบุไว้เลยว่าเรามีอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
อืมเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เพื่อให้คนกินน่ะตัดสินใจเองว่าคุณแพ้หรือเปล่า
ปลอดภัย ใช่
เพราะว่าคนกินจะรู้ว่าเราแพ้หรือไม่แพ้ที่ปุ๊กอยากบอกตรงนี้เพราะว่าอยากบอกว่าเราอย่าไป anti พวกนี้พวกนี้สามารถใส่ได้เพื่อควบคุมการผลิตหรือว่าเพิ่มปริมาณการผลิตอย่างสมมติเราถ้าจะผลิตเยอะๆเนี่ยถ้าเราใช้พวกนี้มันก็จะทุ่นเวลา
ค่ะ
staff ทุกคนที่มี level skill การทำไม่เท่ากันก็จะทำขนมปังได้เท่าๆกันถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อือหือ
เวลาทำขนมปังอ่ะมันมันจะมาพร้อมกับเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยมันมีตัวไหนที่มันมันมันสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ไหมคะ
บริษัทเราอะค่ะ premix ที่เรานำเข้ามาไม่มีตัวไหนที่มีสารพวกนี้ผสมค่ะแต่ว่า
อ๋อไม่ได้ใส่ preservative
ค่ะไม่มีค่ะในใน premix เราไม่มี คือเราไม่อยาก encourage ให้ใช้สารกันบูดเลยคือหมาย
อ๋อโอ
อ่า
ถึงว่าถ้าจะทำทานเองที่บ้านนะคะ
อืมอืมอืม
หรือว่าจะแจกใครอะไร
อ่า
ใช่
อย่างเงี้ย
อืม
ใช่
วิธีเก็บขนมปังให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็คือเก็บใน airtight container หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคุณมีถุงซิปล็อกใส่ถุงซิปล็อก
อ่า
คุณมีกล่อง
ใช่
บล็อก แป๊กอะ
lock and lock อย่างเงี้ยอะ
อ่าล็อกล็อกใส่ไป
ล็อกแอนล็อกอ่าฮะ
ก็
ในนั้น
wrap พลาสติกก่อนก็ดี แต่ในกรณีถ้าสมมติทำขนมปัง soft bread เนี่ยค่ะ wrap แล้วก็อาจจะเสียทรง
อ่า
อ๋อ
อ่าเราเราก็อาจจะใส่ซิปล็อกก่อนแล้วก็ใส่กล่องอีกทีอะไรเงี้ยคือ
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็จะมีถุงซิปล็อกเยอะแยะเลยที่เป็นทรงขนมปังก็มีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็จับ freeze ไปเลยเข้า freezer ไปเลยถ้าเข้า
อ่า
freezer เนี่ยขนมปังอยู่ได้ หก เดือน
อ่า
นั่นแปลว่า สารกันลองกันรากันบูดไม่จำเป็นต้องใช้ แล้วข้อดีของการที่จับ freeze เนี่ยก็คือ พอเราเอาออกเขามา
อืม
reheat ใหม่อะค่ะเขาก็มาปิ้งเหมือนชุบชีวิตใหม่
texture เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เพราะว่า moisture มันถูกล็อก
อ่า
แข็งมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราควรศึกษาวิธีการเก็บที่ถูกต้องมากกว่าการไปใช้สารพวกกันราพวกนี้เพราะว่าถ้าเป็นถ้าถ้าขึ้นเป็นสารพวกนั้นแล้วก็น่าจะเป็นอันตรายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าใช้เกินค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้เองอ่ะใช่
ถ้าใช้เกิน ซึ่งเราก็ไม่เชี่ยวชาญในการใช้พวกนั้นเพราะฉะนั้นเก็บให้ถูกต้องดีกว่าเนาะ
ว่าที่เนี่ยเขาเน้นแบบ ingredient ก็คือพวกแป้งอ่ะมาจากเยอรมันนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น character ขนมปังเยอรมันหรือแป้งทางเยอรมันสายสายเยอรมันจะเป็นประมาณไหนฮะ
ชูโรงก็คือจะเป็นราย แล้วก็เป็นพวกขนมปังแน่นๆ dark bread ที่เราจริงๆก็อาจจะไม่ค่อยถูกปากคนไทย แต่จริงๆแล้วคุณค่าทางสารอาหารเยอะมาก
อ๋อนึกออกมันจะเป็นขนมปังเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆเลย
แน่นๆเวลาเสิร์ฟต้องแบบสไลด์แผ่นบางๆ
อ่าอ่านึกออก
เพราะว่าถ้าสไลด์หนาก็คือไม่ต้องกินไม่ต้องกินฝืดฝืดคอ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แค่เห็นเห็นก็ฝืดคอแล้วก็เนี่ยค่ะอย่างเช่นนี้อะ
อ่าอ่าอ่า
pumpernickel
อ่าฮะ
อ่ะตัวเด่นชูโรงของเยอรมันเรา
พัมเพอร์นิโคล
ค่ะ pumpernickel คือไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นวางขายอยู่ เป็นแพ็คแน่นๆ ใส่พลาสติก pumpernickel เนี่ยค่ะ
อ่า
มันจะผสมไปด้วย grain
อ่า
หลายชนิดมากใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งถ้าซื้อสำเร็จรูปไปเลยแบบเนี้ยก็คือก็ก็เหมือนกับซีเอ็นเกค่ะ ซื้อถุงเดียวจบ
แล้วก็ไปผสมน้ำอะไรตามอัตราส่วน
ไม่งั้น ค่ะผสมน้ำอุ่น แล้วก็ปล่อยให้เขาอืดก่อนค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็อบในพิมพ์ เพราะว่ามันไม่มีกลูเตนเนอะอันนี้ก็คือเป็นแบบ grain ล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีแป้งเลยเห็นไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ ก็คือเป็นแบบพวก rye flake rye kernel แล้วก็มีแบบโอ๊ตเป็นเป็นเม็ด
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้แบบคีโตอะไรอย่างนี้กินได้เลยเนาะแบบว่าไม่
บดอะไรเงี้ย
ได้ไหม
ไม่มีแบบ
มันเป็น carb มาก
ไม่ carb เหมือนกันใช่ไหมแต่
มันก็มี carb อยู่
ใช่ค่ะเป็น
carb ต่ำนี่ใช่ป่ะก็พวก
carb
low carb กินได้เห็นเชฟบอกว่าส่วนใหญ่ของชมิดเนี่ยที่เป็นแป้ง premix เนี่ยจะมีเกลืออยู่ในนี้แล้ว
ใช่ค่ะ เราจะมีเกลือเพราะคือส่วนหนึ่งคือเกลือเนี่ยใส่เพื่อเป็นเป็น
อืม
preservative ด้วยค่ะ
อ่า
เพราะว่ามันมี grain มีอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า
เราใส่เกลือมันก็ช่วยกันมอดกันอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่ามันก็จะใส่ในระดับที่ไว้ใช้กับสูตรขนมปังค่ะ อย่างเช่นอะ
อืม
standard ขนมปังทั่วไปอะต่อแป้ง หนึ่งกิโลก็คือใส่เกลือ ยี่สิบ กรัม สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
อ่า
ใช่
ฮะ
ใช่ค่ะใน premix ของเราอะเราก็จะมี
ของน้ำหนักแป้ง
สูตรให้ตามไปอะค่ะ เพราะว่าแต่ละ product อะเปอร์เซ็นต์เกลือไม่เท่ากันเพราะเปอร์เซ็นต์การนำไปใช้
อืม ไม่เท่ากันอ๋อแปลว่าซื้อซื้อแป้งจากที่นี่เนี่ยก็จะมีวิธีวิธีทำให้
ให้
มีสูตร
เลย
แนบ
ให้
แนบไปเลยโอเคแล้วมีตัวไหนอีกคะที่เป็นน่าสนใจอีก
ใช่ใช่ค่ะ เรามีตัวที่ควบคู่ใช้กับแป้งไรคือล็อกเก็ตนาด้านบนค่ะ
อ๋อล็อกเกนหน้า
ค่ะตัวนี้ก็เป็นคำถามมหาชนเหมือนกันว่า
อ่าตัวนี้
อยากทำขนมปังลายขนมปัง dark rye อะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
อืม
อยากอธิบายว่าแป้งลายอะค่ะมันก็มีแค่สีเดียว
อืม
ค่ะไอ้ส่วนที่ทำให้มันเป็น dark rye อะมัน
อ่า
อืม
คือนี่ค่ะพระเอกของเราล็อกเกนนา
อ๋อล็อกเกนหน้า
ล็อกเกนนาเนี่ยเป็นเป็นมอลที่ถูกอบ
นะฮะ
อบจนไหม้นั่นแหละ
อ่า
ค่ะ แล้วก็เอามาใส่เพื่อให้สีคือถ้าตามหลักคนยุโรปเวลาเขาทำขนมปังพวกประเทศทางสแกนดิเนเวีย
อืม ค่ะค่ะ
เวลาเขาทำ dark bread เนี่ยเขาจะมีทางเลือกสองอย่างคือใช้
อืม
molasses กับน้ำตาล
อ่า
อ่าโอเค
ค่ะที่มันเป็นน้ำดำๆ
น้ำตาลอ่าอ่าโอเค
อ่า
ค่ะ แล้วก็ล็อกเกนนาเนี่ย
ล็อกเกนหน้า
อ่า
ก็คือให้ ให้กลิ่นที่มันเป็นมอลมอลกว่า
อืม
อ่า
อีกอย่างหนึ่งก็ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัว
ก็ได้ดำด้วย
molasses ค่ะมันเป็นของเหลวใช่ไหมคะมัน
ใช่
ค่ะ
ก็จะทำให้ dough เราแฉะ
อ่า
มันมันก็ขึ้นอยู่กับเราแหละบางบางบ้านอย่างเงี้ยถ้าสมมติทำ
อืม
pumpernickel อยากให้มัน dark
อืม
เขาก็ใส่ molasses เพราะตัวเนี้ยเราต้องเราอบในบล็อกอยู่แล้ว
อืม อ่าอ่าอื
มันไม่ได้ต้อง shaping
ม
แต่ถ้าเราอยากทำเนี่ยค่ะ dark rye เราต้อง shaping ให้มันเป็นก้อนอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกใช้ที่เป็น
อ่าอ่า อ๋อ
whole ล็อก ใช่ เรามีกำกับให้ไปแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะแบบว่า โอ้โห super dark อยากจะเข้าไปอีกก็ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะพูดถึงมันก็แค่เปลือง
อืม อ๋อ ตัวนี้ก็ไม่ตัวนี้ก็ไม่ได้ว่าดูดน้ำเก่งหรืออะไรใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ ที่ handle แป้งลายก็คือเขาจริงๆแล้วเขาดูดน้ำได้เยอะที่มัน handle เขาได้ยากเพราะว่าเขาดูดน้ำได้เยอะกว่าแต่ดูดช้ากว่า แล้วก็แล้วก็หลักการเวลาเราตีแป้งสาลีเราจะชอบใช้น้ำเย็นใช่ไหมแต่ว่ากับลายเนี่ย
อ๋อ แป้งลาย
เราห้ามใช้น้ำเย็น
อ๋อ
ถ้าเราใช้น้ำเย็นเขาก็คือตายไปเลย จะใช้น้ำเย็นเลยเหมือนแป้งสาลีแบบไม่ได้
น้ำแข็งอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้อ๋อ
ค่ะแล้วก็ห้ามใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือหมายถึงว่าถ้าอยากจะ
อืม
shaping เป็นรูปเป็นร่างนะอยากปั้นก้อนอยากปั้น
อ่าอ่า
loaf อะไรเงี้ยก็คือยังไงก็ต้องผสมสาลี
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ใช่แป้ง
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ สนใจตัวนี้
Brown Bread Concentrate ก็คือเป็นเวอร์ชั่นประหยัดของ
ค่ะ
whole wheat ค่ะเอาว่า
อ่า
สำหรับอุตสาหกรรมใหญ่
อ๋อ
ค่ะ ถ้า whole wheat อ่ะคือคือข้าวเต็มเม็ด แล้วเขาก็บดไปใช้ทั้งเปลือกทั้ง
อืม อืม
ตัว wheat germ ทั้งอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
Brown Bread Concentrate เอามาแต่เปลือกเพื่อให้มันไฟเบอร์เลยค่ะไฟเบอร์ล้วนๆสัดส่วนในการใช้ก็ใช้แค่
อ๋อ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้ใช้เยอะ
อ๋อ นะคะ
ร้านนี้ล่ะฮะ อัน นี้
Maize Max คือเป็นรสข้าวโพดค่ะเคยกิน corn puff ไหมคะ
อ๋อคล้ายๆอย่างนั้น
เนี่ยค่ะ เอาเหมาะกับเอาไปทำทาโก้แป้งทาโก้ทำ
เราก็ว่าทำไมมันเหลือง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะได้
อ
อ๋อโอื
ม
ค่ะ
เค
ก็คือเนี่ยก็คือ mix มาแล้วเป็นเป็นมีเกล็ดข้าวโพดมีเม็ด
อ่า
linseed แต่ก็คือถ้าเราต้องไปซื้อเองสต็อกของเองก็ต้องซื้อใหม่แต่แต่ต้นนะคะ
อ่าอ่าฮะ ใช่
ซื้อไม่รู้ตั้ง
อ๋อ
เยอะเนาะ
กี่อย่าง อันนี้ก็คือได้มาเลย
จริง
ใช่
ก็ดี
อืม เพราะฉะนั้นที่เราเห็นด้านหลังทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของชมิตทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าถ้าจะให้เราอธิบายกันทั้งหมดวันนี้สงสัยจะต้องอธิบายกันทั้งวันเพราะฉะนั้นก็เอาตัวเด่นๆไปเท่านี้แล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช
ค่ะได้
แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราพาไปทัวร์ดีกว่าเนาะเพราะว่าที่เนี่ยเขามีทั้งเป็นคาเฟ่ด้วย
่ เดินเออพาไปทัวร์
ใช่
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ร้านเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราพาไปทัวร์กันดีกว่าเดี๋ยววันนี้ขอบคุณเชฟฝ้ายมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีค่ะ